ค่ะวันนี้นะคะเดินทางมากราบพระบรมศพของพระพันปีนะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตึก นี้จะเป็นตึกหอศิลป์ของพระพันปีนะคะ พอถึงสนามหลวงนะคะ สามารถเอารถมาจอดที่สนามหลวงได้เลยค่ะ นี่เราก็กำลังเดินเข้างานนะคะ เจอจุดแรกเนี่ยเป็นอาหารพระราชทานนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ก็อันนี้จากนั้นเป็นลาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินลงอุโมงค์หน้าพระลานนะคะ ก็จะมาเจอจุดตรวจเช็คนะคะ กระเป๋าใดๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชน สำหรับสแกนเข้าด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสาเนี่ยเขาบรรยายทุกขั้นตอนในการที่เราจะเข้าไปกราบเลยนะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาในพระราชวังแล้วนะคะ เอาภาพจิตรกรรมฝาผนังบริเวณพระที่นั่งมาฝากนะคะ คืองดงามมากๆ คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ย คือละสายตาไม่ได้เลย คืองดงามอ่อนช้อย แล้วก็มีเรื่องราวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กำลังจะเดินเข้าพระที่นั่งชั้นในแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เราเข้า ถ่ายรูปไม่ได้แล้ว หลังจากที่เรากราบ พระบรมศพเสร็จนะคะ ก็ขึ้นมานั่ง shuttle bus กลับสนามหลวง แล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ